สวัสดีครับ ผมนายตะวันคนชอบปลูกต้นไม้ ที่ผมเปิดให้ชมในวันนี้นะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่ เป็นไม้มงคลนะครับ ก็จะออกดอกประมาณเดือนมีนาเมษา ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับเวลาเราขับรถไปตามข้างทางไม้ชนิดนี้จะออกดอกเยอะมาก แล้วก็เป็นไม้ที่ กรมทางหลวง ปีปีหนึ่งก็ใช้ปริมาณมากๆนะครับ เขาเรียกว่าต้นไม้โครงการเลยนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้เขาเรียกว่าต้นคูน ต้นคูนราชพฤกษ์นะครับ ไม้ชนิดนี้ก็เป็นต้นไม้ประจำชาติไทยของเรานะครับ เป็นต้นไม้มงคลก็คู่กับสังคมไทยมาช้านานนะครับ ต้นไม้มงคลของไทยก็มีหลายชนิดนะครับ ต้นไม้มงคลของไทยเราก็มีต้นคูนราชพฤกษ์ขนุนชัยพฤกษ์ ทองหลางปริชาตินะครับไผ่สีสุก ทรงบาดาล ไม้สัก ไม้พยุงกันเกลา ต้นคูนราชพฤกษ์ก็เป็นต้นไม้ที่ หลาย ๆ ท่านจะรู้จักดีนะครับ ความหมายของต้นคูนราชพฤกษ์เขาบอกว่า บ้านไหนปลูกต้นคูนราชพฤกษ์นะครับ ก็จะมีความเป็นใหญ่และมีอำนาจวาสนา ถ้าเป็นข้าราชการก็จะปลูกไว้เพื่อ เพิ่มยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ ถ้าเป็นชาวบ้านร้านค้าก็จะปลูกไว้เพื่อมีความหมายในการทำธุรกิจค้ำคูณเจริญรุ่งเรือง ก็เป็นความหมายที่ หลาย ๆ ท่านคงจะทราบดีนะครับ การปลูกต้นคูนราชพฤกษ์นะก็ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับ ที่น้ำไม่ท่วม จะเป็นไม้ที่ทนแล้ง ปัจจุบันนี้ต้นคูนราชพฤกษ์ก็เป็นต้นไม้ที่หลาย ๆ ท่าน นำมาปลูกลงแปลงปลูกทำไม้ขุดล้อมนะครับ เพราะว่าหน่วยงานราชการ ปีปีหนึ่งก็ใช้ปริมาณมาก ๆ นะครับ จัดอยู่ในกลุ่มของไม้โครงการเลยนะครับ หลาย ๆ ท่านคงจะ ทราบนะครับ ช่วงนี้ ในบ้านของเราก็มี ต้นคูนหลาย ๆ สีเกิดขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูนสีรุ้ง คูนชมพู คูนแดง คูนสีขาว คูนโอรส แล้วก็มีคูนสีเงินสีทอง ก็มีหลาย ๆ คูนนะครับ หรือจะเป็นคูนสีม่วงนะครับ ตอนนี้ต้นคูนก็มีหลายสีมาก ที่ผมถ่ายให้ชมวันนี้ก็เป็นคูนสีเหลืองราชพฤกษ์นะครับ การปลูกต้นคูนราชพฤกษ์ก็ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับ ที่น้ำไม่ท่วมขัง การเจริญเติบโตก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แต่ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ ถ้า เพื่อนๆท่านผู้ชมจะปลูกต้นคูนราชพฤกษ์ต้นไม้ชนิดนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ ช่วงที่ เริ่มแตกยอดอ่อนใหม่ๆ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับหนอนมากินยอดนะครับ วิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับหนอนมากินยอดอ่อนก็เพียงใช้น้ำส้มควันไม้ผสมฉีดพ่นได้เลยนะครับ หรือว่าจะใช้ เป็นพวกสารกำจัดแมลง ก็มีหลายตัวนะครับ ในท้องตลาดก็ไปปรึกษาตาม ร้านขายวัตถุอันตรายทางการเกษตร ร้านขายปุ๋ยยาได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากต้นคูนราชพฤกษ์โตขึ้นมาต้นใหญ่ๆเนาะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับหนอนเจาะลำต้น หลังจากหนอนเจาะลำต้นก็จะมีน้ำยางไหลออกมานะครับ วิธีการแก้ปัญหาก็เพียงใช้ฟูรดาน โรยรอบโคนหรือว่าจะใช้ยาฉีดกันยุง ฉีดพ่นตรงบริเวณที่หนอนเจาะก็ได้นะครับ ส่วนราคาต้นกล้าของ ต้นคูนราชพฤกษ์ ก็ขอแนะนำนะครับ ตามสถานีเพาะพันธุ์กล้าไม้แต่ละจังหวัด เขาก็จะเพาะแจกจ่ายเกษตรกรนะครับ ถ้าท่านไหนสะดวกก็ไปขอรับกล้าไม้จากสถานีเพาะพันธุ์กล้าไม้นะครับ หรือจะหาซื้อตาม ร้านขายกล้าไม้ก็ราคาอยู่ที่ต้นละประมาณ 5-10 บาทนะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่ราคาเบาๆ ส่วนการขยายพันธุ์ต้นคูนราชพฤกษ์ ส่วนมากเขาก็จะนิยมไปเก็บ ฝัก แล้วเอาเมล็ดมาเพาะนะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ง่ายๆ ถ้าท่านผู้ชมเพื่อนๆมีที่ว่างเปล่าหัวไร่ไถนานะครับ ลองหาต้นคูนราชพฤกษ์มาปลูกนะครับ เพียงไม่กี่ปีก็จะได้ไม้ขุดล้อมสวยงาม ก็สามารถขุดขายได้ ถ้าท่านผู้ชมมีคำถาม ยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือจะโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ หรือจะมีคำติชมแนะนำ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ชอบในการปลูกต้นไม้ขอให้มีความสุขในการปลูกต้นไม้นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามขอให้มีความสุข สวัสดีครับ